إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมาพบกันต่อนะฮะมาเรียนรู้กันต่อกับรายการอัลกุรอานทางนำชีวิตในการเรียนรู้อัลกุรอานในยามเช้าเพื่อเป็นเส้นทางในการดำเนินชีวิตของเราและเพื่อที่เราจะได้มีมีสิ่งที่มามาเตือนใจเราอยู่ตลอดนะครับและวันนี้เรายังอยู่ในซูเราะห์ซัจญดะห์ซึ่งเป็นซูเราะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงเรื่องราวของการสร้างเรื่องราวของการฟื้นคืนชีพเรื่องราวของความตายนะฮะในครั้งก่อนเนี่ยเราได้พูดคุยกันไปในถึง อายะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงมลาอิกะห์ที่ทำการ เก็บวิญญาณ นะฮะเก็บวิญญาณของ ผู้ที่จะเสียชีวิตเนี่ยกุลยะตะวัฟฟากุมมะละกุลเมาติลลซีวุกิละบิกุม นะจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าจะมีมลาอิกะห์แห่งความตายเนี่ยมาทำการเก็บวิญญาณของพวกเจ้ามาลาอิกะห์ที่ถูกทำหน้าที่ในการ ในการทำในการทำงานนี้ นะฮะแต่ว่ามี ในอายะห์นี้ให้เราได้รู้ว่ามีมาลาอิกะห์ทำหน้าที่ในการเก็บวิญญาณเนี่ยเป็นมาลาอิกะห์ท่านเดียว แต่ว่ามีอายะห์อื่นที่บ่งบอกให้เราได้รู้ว่ามีมาลาอิกะห์ที่คอยช่วยเหลือมาลาอิกะห์ท่านนี้เนี่ยอีกคือทำหน้าที่เป็นลูกน้องเป็นเป็นมาลาอิกะห์ที่คอยคอยคอยเอ่อช่วย นะครับอีกหลายๆท่าน นะ ท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮะได้ ใน ครั้งหนึ่งนะฮะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ มองไปยังมาลาอิกะห์ที่เก็บวิญญาณ อินดะเราะซิรจุลินมินัลอันซอร ตอนในที่ ที่นั่งอยู่ที่หัวของชายคนหนึ่งที่มาจากชาวอันซอรฟะกอละละฮุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านนบีก็ได้บอกกับชายคนนี้ว่ายามะละกัลเมาต์ อิรฟุกบิซาฮิบีฟะอินฮุมุมิน ขอให้ท่านเนี่ยมีความอ่อนโยนกับ พวกของฉัน เพราะว่าเขาเป็นผู้ที่มีศรัทธา มาลาอิกะห์ก็เลยบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายามุฮัมมัด ติบนัฟซันวะกรไอนันฟะอินนีบิกุลลิมุมินินรอฟีก มาลาอิกะห์ได้บอกท่านนบีว่าให้เจ้าสบายใจได้แล้วก็ให้เจ้า สบายตาได้ เพราะว่าฉันเนี่ยจะมีความอ่อนโยนกับมุมินทุกคนกับผู้ที่มีศรัทธาทุกคนวะอะลัม อันนะมาฟิลอัรฎบัยตุมะดะรินวะลาชะอรินฟีบัรรินวะลาบะฮรินอิลลาวะอานะอะตะซัฟฟะฮุฟีกุลลิยอมินคัมซะมัรรอต แล้วก็ให้รู้ว่า ในพื้นดินเนี่ยไม่ว่าบ้านจะเป็นบ้านจากอะไรก็ตามนะจะอยู่ใน บนบกหรือว่าอยู่ในท้องท้องทะเลเนี่ยนะฉันจะเป็นผู้ที่นะมาทำการอัตซัฟฟะฮุฟิกุลยะมันคัมสมัรรอตมาทำการสอดส่องดูแลเนี่ยดูเนี่ยทุกวันนะฮะวันละห้าครั้งฮัตตาอินนีอาริฟ บิศฆีริฮิมวะกะบีริฮิมมินฮุมบิอันฟุซิฮิมจนกระทั่งว่าฉันเนี่ยได้รู้ว่า ใครทำบาปอะไรบาปเล็กบาปใหญ่อะไรฉันรู้หมดวัลลอฮิยามุฮัมมัดลาอันนีอารัดตุอันอักบิดรูฮะบะอูดะฮ์มากดัรตุอะลาซาลิกฮัตตายะกูนัลลอฮุฮุวัลอามิรุบิกับดิฮา ต่อมามาลาอิกะฮ์ก็บอกว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์เลยโอ้มุฮัมมัดถ้าหากว่าฉันเนี่ยอยากจะเก็บวิญญาณแม้กระทั่งวิญญาณของของยุงฉันก็ไม่สามารถที่จะเก็บวิญญาณนั้นได้จนกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ใช้ให้ฉันทำหน้าที่ในการ ในการเก็บวิญญาณนี้ ซุมมะอิลาร็อบบิกุมตุรญะอูนต่อมาพวกเจ้าทั้งหลายก็จะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวในในในอายะนี้นะว่าซุมมะญะอะละนัสละฮูมินซุลาละติมมิมมาอิมมะฮีนต่อมาพระองค์ก็ได้ทำให้ นะมีการนะมีการ สืบเชื้อสายต่อจากกัน นะฮะจากน้ำอสุจิที่ออกมาจากผู้ชายมาจาก ผู้หญิงเนี่ย เป็นการที่ทำให้มีมีมีการมีการ สืบเชื้อสายกันต่อๆมาซุมมะซาวาฮูนะฟะคาฟีฮิมิรรูฮิต่อมาพระองค์ก็ได้ได้ทำการให้เป็น เรือนร่างขึ้นมาและพระองค์ก็ทำการเป่าวิญญาณเข้าไปวะญะอะละละกุมุสซัมอะวัลอับซารวัลอัฟอิดะกอลีลัมมาตัชกุรูนและพระองค์ก็ได้ทำให้พวกเจ้าทั้งหลายได้มีการได้ยินมีการ เห็นแล้วก็มีสติปัญญาในการคิดมีหัวใจในการคิดกอลีลัมมาตัชกุรูนแต่ว่าส่วนน้อยที่จะ ทำการ นะ ขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และพวกนี้ก็ได้ทำการพากันบอกว่าวะกาลูอะอิซาฎอลัลนาฟิลอัรฎิอะอินนาละฟีคัลกินญะดีดเขาได้พากันบอกว่า ถึงแม้ว่าเราได้ โดนฝังไปในพื้นดินแล้วเนี่ยเราจะต้อง ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกกันนั้นหรือละฟีคัลกินญะดีดนะบัลฮุมบิลิกาอิร็อบบิฮิมกาฟิรูนแต่ว่าพวกเขาทั้งหลายได้เป็นผู้ที่ ปฏิเสธนะครับปฏิเสธในการ พบกับผู้อภิบาลของของพวกเจ้านะฮะและอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้กล่าวถึง บรรดามาลาอิกะห์มาลาอิกะห์ที่ทำหน้าที่ในการเก็บวิญญาณ ต่อมาอายะห์ต่อมานะฮะอายะห์ที่สิบสองอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อมาว่าวะลาตะรออิซิลมุจริมูนนากิซูรุอูซิฮิมอินดะร็อบบิฮิมร็อบบะนาอับศรนาวะซะมิอ์นาฟัรญิอ์นานะอ์มัลศอลิฮันอินนามูกินูนอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงสภาพผู้มุชริกีนในวันกิยามะห์ ในวันนี้มันถามว่าถ้ามันต้อง ไปอยู่ในพื้นดินแล้วเนี่ยมันถูกฝังไปแล้วเนี่ยมันจะจะจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาเหรอเหมือนกับเป็นการกล่าวในความแปลกใจแต่พอเวลาสภาพในวันกิยามะห์อัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้เล่าให้เราฟังบอกให้เราได้รู้ว่าพวกมุชริกีนที่มีคำพูดแบบนั้นเนี่ยพอในวันกิยามะห์ สภาพของเขาก็คือ เขาได้เห็นการฟื้นคืนชีพที่แท้จริงเขาได้ไปยืนอยู่ณ ตอนเบื้องหน้าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่เป็นผู้ที่ถูกต่ำต้อยถูกดูถูกถูกเหยียดหยามนะโดยที่เอาเดินด้วยกับใบหน้าของพวกเขาด้วยกับเอาคือเดินเดินเดินคอตกเขาก็บอกว่าร็อบบะนาอับซอรนาวะซะมิอ์นา โอ้ผู้อภิบาลของเรา พี่น้องดูนะว่าซูเราะห์นี้อัลเลาะห์ตะอาลาให้อ่านในวันศุกร์เพื่อให้เราได้คิดใคร่ครวญ ถึงสภาพในวันกิยามะห์ให้มากๆและบรรดาพวกมุชริกีนที่ปฏิเสธพอเวลามันได้ถึงในวันนั้นแล้วเนี่ยมันก็บอกกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าร็อบบะนาอับซอรนาวะซะมิอ์นาโอ้ผู้อภิบาลของเรา เรา เห็นแล้วแล้วเราก็ได้ยินแล้วเพราะตอนนี้เนี่ยเราได้ยินแล้วตอนนี้เนี่ยเราเห็นแล้วเราขอ เราขอกลับมาทำตามคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ไหมอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวในในซูเราะห์มัรยัมว่าอัสมิอ์บิฮิมอับซิรยอมยะตูนะนา พวกเขาได้ได้ยินพวกเขาได้ถูกทำให้ทำให้เห็นในวันที่เขาต้องมา มาหาพวกเราในวันที่เขากลับมาหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะในซูเราะห์อัลมุลกอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าเรากุนนานัสมะอุเอานะอกิลุมากุนนาฟีอัศฮาบิสซะอีรมันก็ได้พากันบอกว่า ถ้าหากว่าเราได้ยินถ้าหากว่าเราได้ใช้สติปัญญากันหน่อยนะเราคงจะไม่ต้องมามาถูกลงโทษในในไฟนรกหรอกพี่น้องเราดูนะว่าในวันนั้นเนี่ยคำพูดของชาวนรกคำพูดของคนที่ไม่ยอมทำตามกฎเกณฑ์บทบัญญัติที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาเนี่ยคำพูดของเขาก็คือ เรากุนนานัสมะอุเอานะกิลมากุนนาฟีอัศฮาบิสซะอีรถ้าเราถ้าเรา ฟังหน่อยนะคือฟังอย่างคิดใคร่ครวญถ้าเราใช้สมองหน่อยนะเราคงจะไม่ต้องโดนโดนลงโทษแล้วแต่ว่า ในโลกดุนยาเนี่ย เขา ไม่คิดไม่มีการใคร่ครวญอัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้บอกกับเราอยู่ในหลายๆอายะห์อัฟลาตะซักกะรูนอัฟลาตะกิลูนอัฟลาตุบซิรูนพวกเจ้าไม่เห็นกันหรอพวกเจ้าไม่คิดกันหรอพวกเจ้าไม่ใช้สติปัญญากันหรอ อย่ารอให้เราเป็นหนึ่งในคนที่พอเวลาไปในวันกิยามะห์แล้วเนี่ย เราจะพูดคำนี้ นะถ้าหากว่าเรา เราเราฟังหากว่าเราใช้ความคิดเราก็คงจะไม่ต้องมาเป็นชาวนรกหรอกนะ และบรรดาคนเหล่านี้เขาก็พากันบอกว่าร็อบบะนาอับซอรนาวะซะมิอ์นาฟัรญิอ์นา โอ้ผู้อภิบาลของเรา นะ แท้จริงเราเราได้เห็นแล้วเราได้ยินแล้วฟัรญิอ์นาขออัลลอฮฺตะอาลาให้เราได้กลับไปในโลกดุนยาเถอะพี่น้องฮะดูนะว่าคนที่เขาทำไม่ดีเนี่ยในวันกิยามะห์คนที่เขาฝ่าฝืนอัลลอฮ์คนที่เขาปฏิเสธอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่เขาตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยในวันกิยามะห์เขาก็บอกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาร็อบบะนาอับซอรนาวะซะมิอ์นาฟัรญิอ์นาโอ้ผู้อภิบาลของเราเรา เห็นแล้วเราได้ยินแล้วขอให้เรากลับไปเถอะให้เรากลับไปในในโลกดุนยาเถอะนะมัลซอลิฮันอินนามูกินูนเราจะได้ปฏิบัติอามัลที่ซอและห์ตอนนี้เรามั่นใจแล้วพี่น้องฮะ ความมั่นใจอยู่ในวันกิยามะห์ ตอนที่มันโดน ลงโทษตอนที่มันโดนการ จับโยนไปในไฟนรก แต่ในวันนี้นะในตอนนี้นะพี่น้องเรามีความมั่นใจว่าอัลกุรอานคือคัมภีร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาไม่มีข้อสงสัยเคลือบแคลงใดๆและในอันอายะนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวถึงสภาพของคนที่โดนลงโทษในวันกิยามะห์ และสภาพของเขาก็คือขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าร็อบบานาอับศรนาวะซะมิอ์นาฟัรญิอ์นาโอ้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโอ้ผู้บานของเราเราได้ยินแล้วเราเห็นแล้วขอพระองค์ทรงให้เราได้ได้กลับไปเถอะให้เราได้กลับไปในโลกดุนยานะมัลซอลิฮันกลับไปเพื่ออะไรฮะนะมัลซอลิฮันเพื่อเราจะได้ปฏิบัติอามัลที่ซอและห์อินนามูกินุนเรามั่นใจแล้ว วันนี้เรามั่นใจยังพี่น้อง เรามั่นใจหรือยังว่าวันกิยามะห์มีจริงเรามั่นใจหรือยังว่าการลงโทษมีจริงเรามั่นใจหรือยังว่าสวงสวรรค์มีจริงเรามั่นใจหรือยังว่านรกนั้นมีจริงถ้าเรามั่นใจปฏิบัติตั้งแต่ในวันนี้แต่ถ้าวันนี้เรายังไม่มั่นใจเราก็รอไปในวันกิยามะห์แล้วเราก็ค่อยพูดคำนี้ ว่าร็อบบะนาอับศรนาวะซะมิอ์นาฟัรญิอ์นา สามอย่างอัลลอฮ์เราได้เห็นแล้วเราได้ยินแล้วให้เรากลับไปเถอะ กลับไปเพื่ออะไรฮะนะมันซอลิฮัน เราจะได้ปฏิบัติอามัลที่ซอลิฮ์อินนามูกินุนเรา เรามั่นใจแล้ว อินนามูกินุน อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวต่อมานะฮะว่า วะเราชินาละอาตัยนากุลละนัฟซินฮุดาฮาถ้าหากว่าเราต้องการเนี่ยเราคงจะให้ ทุกชีวิตเนี่ยได้รับ ได้รับทางนำของมัน นะ แต่ว่าในอายะห์ในซูเราะห์อันอามนะอัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่าวะเราตะรออิซวุกิฟูอะลันนาร กล่าวถึงสภาพของชาวนรกนะว่าวะเราตะรออิซวุกิฟูอะลันนาร และถ้าหากว่า เจ้าได้เห็นเนี่ย ในตอนที่พวกเขาทั้งหลายได้ไปยืนอยู่ที่ ขุมนรก ฟะกาลูยาไลตานานุรัดดุวะลานุกัซซิบบิอายาติร็อบบินาพวกเขาทั้งหลายก็จะพากันบอกว่าโอ้อนิจจา นุรัดวะลานุกัซซิบบิอายาติร็อบบินา ให้เราได้ให้เราได้กลับไปเถอะ แล้วก็เราจะไม่ปฏิเสธโองการของผู้อภิบาลของเราโองการของอัลลอฮ์วะนะกูนะมินัลมุมินีนและเราก็จะได้เป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่มีอีมาน บัลบะดาละฮุมมากานูยุคฟูนะมินกับลอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าไม่ได้แล้ว นะแต่ว่ามันได้ชัดเจนแล้วในสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ปกปิดมาก่อนหน้านี้แล้ววะลารุดดูละอาดูลิมานูฮูอันวะอินฮุมละกาซิบูนอัลลอฮ์ตะอาลาจึงบอกว่าถึงแม้ว่าพวกเขาทั้งหลายจะถูกกลับให้กลับไปในโลกดุนยาเขาก็จะกลับมาสู่สภาพเดิม หมายความว่าในวันนี้เนี่ย วันที่อยู่ในโลกดุนยาเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นนบีที่แท้จริงแต่เขาปฏิเสธ นะ เพราะในวันกิยามะห์เวลาเขาขอมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้บอกว่าถ้าหากว่าเจ้าได้ได้กลับมาเนี่ยเจ้าก็จะกลับมาในสภาพเดิมนั่นแหละคือสภาพของผู้ที่ปฏิเสธว่าอินนะฮุมละกาซิบุนและแท้จริงพวกเขาทั้งหลายก็จะปฏิเสธกันอยู่ดี วะกาลูอินฮิยะอิลลาฮายาตุนัดดุนยาวะมานะฮนุบิมับอูซีนและพวกเขาทั้งหลายก็จะพากันบอกว่า ชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากเลยนอกจากชีวิตในโลกดุนยาเฉยๆว่ามานะฮนุบิมับอูซีนและเราก็ไม่ต้อง มีการฟื้นคืนชีพหรอก เพราะฉะนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้บอกในอายะห์ต่อมาเนี่ยนะครับว่าเราชินาละอาตัยนากุลละนัฟซินฮุดาฮะถ้าเราต้องการเราก็จะคงจะให้ให้ทางนำกับกับทุกชีวิตแหละนะวะเราชาร็อบบุกะละอามันนะมันฟิลอัรฎิกุลฮุมญะมีอะถ้าอัลเลาะห์ตะอาลาประสงค์อัลเลาะห์ตะอาลาต้องการเนี่ยพระองค์ก็คงจะให้คนที่อยู่ในพื้นดินเนี่ยศรัทธากันไปทั้งหมดเลยแต่ว่าวะลากินฮักกัลกอลุมินนีละอัมละอันนะญะฮันนะมะมินัลจินนะติวันนาซิอัจมะอีนแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ สัตย์จริง นะฮักกัลกอลุมินนีเป็นคำตัดที่มีความสัตย์จริงจากฉันจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าละอัมละอันนะญะฮันนัมฉันจะทำให้นรกญะฮันนัมเนี่ยมันเต็มไปด้วย จินนะเต็มไปด้วยจินแล้วเต็มไปด้วยมนุษย์ ทั้งหมดเลย นะ เพราะฉะนั้น บรรดาผู้ปฏิเสธบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบั้นปลายเขาก็คือการไปถูกลงโทษในในขุมนรกฟะซูกูบิมานะซีตุมลิกาอะยามิกุมฮาซาดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายก็จงลิ้มรสไปนะ ลิ้มรส การโดนลงโทษด้วยกับสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ลืมการที่จะต้องมาพบของพวกเจ้าเนี่ยในวันของพวกเจ้าในวันนี้เนี่ยหมายความว่าเจ้าจงจงจงได้รับรับการการลงโทษไปนะสาเหตุที่เจ้าโดนลงโทษคือการปฏิเสธ นะปฏิเสธการฟื้นคืนชีพปฏิเสธว่าพวกเจ้าทั้งหลายต้องได้ไปไปเจออินนานาซีนากุมอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าเราก็ลืมพวกเจ้าเหมือนกันหมายความว่าเราก็จะปฏิบัติกับพวกเจ้าเหมือนกับการปฏิบัติของ ผู้ที่ลืมเหมือนกัน นะเพราะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้พวกนี้เนี่ยได้รู้ว่าการถูกลงโทษที่แสนเจ็บปวดหลังจากที่เขาได้ปฏิเสธเนี่ย เป็นอย่างไร นะ อัลยาวมานันซากุมกะมานะซีตุมลิกาอะยามิกุมฮาซาวันนี้เป็นวันที่เราก็จะลืมพวกเจ้าเหมือนอย่างที่พวกเจ้าได้ลืมการพบในวันนี้เนี่ยในวันของพวกเจ้าในวันนี้เนี่ยเช่นกันวะซูกูอาซาบัลคุลดบิมากุนตุมตะมะลูนและพวกเจ้าทั้งหลายก็จงลิ้มรสการลงโทษที่เป็นอาซาบัลคุล การลงโทษที่โดนตลอดกาลบิมากุนตุมตะมะลูนด้วยสาเหตุที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ปฏิบัติกันด้วยกับสาเหตุการปฏิเสธของพวกเจ้า นะสาเหตุของการที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ดื้อรั้น นะและอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในในอายะห์หนึ่งนะในซูเราะห์นะบะ ลายะซูกูนฟีฮาบัรดะวะลาชะราบาชาวนรกเนี่ยเขาจะไม่ได้ลิ้มรสความเย็นไม่ได้ลิ้มรสเครื่องดื่มอะไรหรอกอิลลาฮะมีมะวะกัสซากอนอกจากน้ำเหลืองน้ำหนอง นะญะซาอัลวิฟากอเป็นผลตอบแทน นะอินนะฮุมกานูลายัรจูนะฮิซาบะเพราะพวกเขาทั้งหลายเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไม่ได้หวังว่าจะโดนสอบสวนคือในวันนี้เนี่ยพี่น้องใครก็ตามที่ไม่ได้คิดว่าชีวิตเขาจะต้องโดนสอบสวนเนี่ยในวันกิยามะฮ์เขาต้องเจอแบบนี้แหละ แต่ถ้าใครคิดว่าเขาได้โดนสอบสวนแสดงว่าเขาก็จะได้รอด นะเพราะเขาการที่เขารู้ว่าเขาจะต้องโดนสอบสวนเนี่ยเขาก็จะปฏิบัติ ในสิ่งที่จะนำพาเขาไปสู่การได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะกัซซะบูบิอายาตินากิซซาบาและพวกคนเหล่านี้เนี่ยที่โดนลงโทษเนี่ยเขาปฏิเสธอายะห์ของเราเป็นการปฏิเสธอย่างจริงจังเลย วะกุลละชัยอินอัฮซัยนาฮุกิตาบาและทุกสิ่ง อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าเราได้คำนวณนับมันไว้หมดแล้ว ฟะซูกูฟะลันนะซีดะกุมอิลลาอาซาบาดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงฟะซูกู จงลิ้มรสนะลิ้มรสการโดนลงโทษไปฟะลันนะซีดะกุมอิลลาอาซาบะเราจะไม่เพิ่มอะไรให้กับพวกเจ้า นอกจาก เป็นการการลงโทษเท่านั้น นะ อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวต่อมานะถึงสภาพของคนที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอินนามายุมินุบิอายาตินัลลซีนะอิซาซุกกิรูบิฮาคอรรูซุจญะดาวะซับบะฮูบิฮัมดิร็อบบิฮิมวะฮุมลายัสตักบิรูนแท้จริง ผู้ที่จะมีการศรัทธามีการเชื่อต่อ อายะห์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่ออายะห์ของเราเนี่ยอินนามายุมินุบิอายาตินาคนที่เชื่อต่ออายะห์ของเราเนี่ยก็คืออัลลซีนะอิซาซุกกิรูบิฮาคอรรูซุจญะดา คนที่พอเวลาที่มีการถูกอ่าน ด้วยกับอายะห์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยคอรรูซุจญะดาวะซับบะฮูบิฮัมดิร็อบบิฮิมวะฮุมลายัสตักบิรูนเขาก็ทำการก้มลงสุญูดเลยแล้วก็มีการสรรเสริญต่อผู้ด้วยกับการสรรเสริญอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะฮุมลายัสตักบิรูนและพวกเขาทั้งหลายก็ไม่มีการไม่มีการตะกับบร ไม่มีการไม่มีการหยิ่งผยองต่อมาอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่าตะตะจาฟาจุนูบุฮุมอานิลมะฎาญิยะดอูนร็อบบะฮุมคอฟวะตะมะอาบรรดาคนเหล่านี้นะอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงคุณลักษณะของบรรดาผู้ที่มีอีหม่านหลังจากที่พระองค์ได้กล่าวถึงบรรดาผู้ปฏิเสธ และพระองค์ก็ได้กล่าวถึงสภาพของบรรดาคนที่มีอีหม่านเนี่ยว่าคนที่มีอีหม่านคือคนที่พอเวลาที่มีการกล่าวถึงอายะห์เขาก็มีการคอรูสุจญะดามีการลงสุญูดต่ออัลเลาะห์ แล้วก็มีการ ตัสบีฮ์ต่อพระองค์โดยที่เขาไม่มีการตะกับบร และพระองค์ก็ได้กล่าวสภาพคนพวกนี้ต่อมาว่าตะตะจาฟาจุนูบุฮุมอานิลมะฎาญิ สีข้างของพวกเขาเนี่ยได้ลุกขึ้นมาจากที่นอน ตรงนี้หมายถึงการลุกขึ้นมาละหมาดในยามค่ำคืนการที่เขาไม่ มีเอาความอร่อยอร่อยกับการการหลับนอนก็คือการกิยามุลเลลนั่นแหละการละหมาดในยามค่ำคืนการละหมาดตะฮัจญุดนั่นแหละนะ ยะดะอูนร็อบบะฮุมคอฟะวะตะมะอาได้มีการขอต่อผู้อิบานของพวกเขาโดยที่มีความกลัวแล้วก็ มีความหวัง หมายความว่านี่คือหนึ่งในหนึ่งในการอิบาดะห์ของเราที่เรามีการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือต้องอิบาดะห์ในสภาพที่เรามีความกลัว แล้วก็มีความหวังต่อผลตอบแทนที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำการทำการตอบแทนเรา นะ วะมิมมารอซักนาฮุมยุนฟิกูนและจากสิ่งที่เราได้ให้เป็นริซกีเป็นปัจจัยยังชีพกับพวกเขาเนี่ยพวกเขาทั้งหลายก็ทำการทำการบริจาคทำการทำการให้เพราะฉะนั้นบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยบรรดาคนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้กล่าวถึงพวกเขาเนี่ยหรือที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงพวกเขาเนี่ยเขาคือคนที่ ทำการ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ทั้งในยามค่ำคืนและทำการขอต่อผู้อิบานของของพวกเขาขอในสภาพที่มีความกลัวกลัวการลงโทษแล้วก็หวังนะคอฟาวะตอมาตอมาคือการมีความหวังหวังว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้ กับพวกเขานะและนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงบรรดาคนที่มี มีอีหม่านบรรดาคนที่ยอมรับในกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาและบรรดาคนที่เขามีความหวังในการที่ได้ฟื้นคืนชีพซึ่งต่างกับคนใน อายะห์ก่อนๆหน้านี้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงพวกเขาว่าเขาไม่เคยคิดว่าเขาจะต้องฟื้นคืนชีพสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาต้องพูดออกมาก็คือร็อบบานา นะโอ้ผู้อภิบาลของเรานะ อับซรนาวะซะมิอนาฟัรญิอนาเราได้ยินแล้วเราได้เราเห็นแล้วเราเห็นแล้วเราได้ยินแล้วแล้วเราก็ขอพระองค์ให้เราได้กลับไปเถอะ เรามั่นใจแล้วตอนนี้แต่ไม่ทันแล้วพี่น้องในวันนั้นคือวันแห่งการโดนลงโทษนะครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าว นะเตือนใจพวกเรานะครับให้เราได้รู้ถึงสภาพในวันกิยามะห์ แล้วคุยกันต่อนะฮะในเรื่องราวในซูเราะห์ซัจญดะห์กับสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้เตือนใจเรานะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะฮะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.